เออ
เสื้อดำเนี่ย
เสื้อตางอยู่เนี่ยมันใช่ที่ไหนเล่าเนี่ยผ้าตาก
ไหนห้องไหน ไหนคนไหนไหนเสื้อดำอยู่ไหน
ไหนห้องเราอยู่ไหน พาไปห้องดิ
ห้องไหนลุง
ห้องนี้เนี่ยมันปีนขึ้นเนี่ยไปอ่ะ
ไหนคนไหนเสื้อดำ
อยู่ไหมอ่ะ
อยู่เสื้อดำ
ไปไปไหน
นำเข้า
ไปทำงาน
นี่ขึ้นนี่เลย เนี่ยตรงเนี้ยตรงต้น
ถ่ายรูปถ่ายนี่กันไว้ด้วยนะ
เฮ้ยไม่มีนี่ไง เอาแล้วอยู่ที่ไหน
ถ่ายให้เข้าไปถ่ายเลย
ที่ไหน
ไอ้
ควายนะ
เปิดเปิดไม้หน่อยถามวิเลย
ฮะ อยู่ที่โรงงาน
โรงงานอยู่แถวไหน
เป็นประเทศ เอายามาจากไหนพัทยา
ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวผมไปถามอ่ามึงดูดจากใครของมึงอะที่ไหนเนี่ย
พัทยามาอยู่ที่ที่โรงงานมัน
ไปเข้าไป
ดู ไหนเสื้อมึง
นี่ครับเสื้อเสื้อ
บัตรประชาชนมึงอยู่ไหน
ทีละเรื่องไหนเสื้อผ้ามึงชี้ให้ดูดิ
อ่า นี่ครับ ผมผม
ถ่ายไว้ดิเฮ้ยโอ้โหพอแล้วไม่ต้องค้นดิดูเอาแค่หน้างานพอจะได้เอาออก ไหนเสื้อผ้าชี้ ไปเอากลับเลย
แล้วตั้งแต่เมื่อเช้าพี่ปีนหนีใครอ่ะ
ผู้ใหญ่ก็โทรหาเมื่อคืนอ่ะ
มีคนจะมาทำร้ายผม
อ๋อมีคนจะมาทำร้ายพี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วแล้วพี่หนีไปไหนมา
พี่ไวไหนผู้ใหญ่
ผมก็อยู่นี่แหละครับ
ที่ว่าพี่ปีนข้ามกำแพงไป
ไปไหนมาปีนไปไหนมา อยู่นี่แหละครับ อยู่นี่เหรอปีนไปไหนมาปีนไปไหนมา
ปีนหนีคนจะมาทำร้ายเหรอพี่
มีคน
ใครอะพี่
มีคนจะมาทำร้าย
ใครอะพี่
ผมไม่แน่ใจครับ
พี่เห็นเขาไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นแล้ว ตอนตอนแรกเขาเขามาเหรอ
ถ่ายรูปส่งไว้ปะส่งให้ฉันหน่อยดิฉันเกียรไปถ่ายใหม่